ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงชะตาประจำเดือน พฤษภาคม 2565 เดือนที่ดาวพฤหัสนั้นทับลัคนาราศีมีนร่วมกับดาวเกต แล้วก็มีดาวอังคารดาวเจ้าเรือนกดุมภะคือเจ้าเรือนการเงิน โคจรมาทับลัคนาราศีมีนน่าจะประมาณวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับ ซึ่งอังคารกับพฤหัสนั้นได้ คู่สมพลเป็นอะไรที่ดีที่เด่นทีเดียวนะครับในโหราศาสตร์จะมีคู่มิตรคู่สมพลคู่ธาตุอะไรอย่างเงี้ยครับคู่สมพลเนี่ยมันหมายถึงการได้รับการสนับสนุน การอุ้มสมในทิศทางที่พากันไปเจริญรุ่งเรืองนั่นก็หมายความว่า เดือนพฤษภาคมตรงนี้ชาวลัคนาราศีมีนจะประสบความสำเร็จในหลายๆด้านนะครับอย่างน้อยที่สุดซินแสหมิงมองเห็นว่าชาวลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคม เรื่อยไปจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคม เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากของชะตามีโอกาสได้รับความสำเร็จแล้วก็เป็นอะไรที่โชคดีหยิบจับอะไรก็ดูเหมือนกับจะมีคนคล้อยตามมีคนเห็นด้วยตลอด แต่ก็อย่างนั้นแหละครับดาวอังคารถึงแม้ว่ามาจากเรือนการเงินแล้วมาทับลัคนาอยู่กับพฤหัสเป็นคู่สมพลแต่อังคารก็มีความเป็นบาปพระเคราะห์อยู่ดีแล้วอังคารนะครับก็ลัคนาราศีมีนที่ดาวอังคารทับลัคอยู่เนี่ยมันก็จะมีดาวเสาร์ไปโยกหลังด้วยเสาร์กับอังคารนั้นเป็นคู่ เขาเรียกว่าคู่วิบากผมใช้คำว่าคู่วิบากต้องระวังอารมณ์ตัวเองระวังอย่าไปสร้างความขัดแย้งกับใครหรือบางทีไอ้คำว่าวิบากตรงนี้มันมีคนมาจุกจิกหาเรื่องหาราวให้เราหงุดหงิดก็เป็นไปได้โดยเฉพาะช่วงวันที่ 21 จนถึง 31 พฤษภาคม นะครับชาวลัคนาราศีมีนตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินตั้งหน้าตั้งตาทำมาหาแดกไป เรื่องใดที่คุณดูแล้วมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งหรือนำปัญหามาให้ภายหลังเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยง ส่วนในเรื่องการเงินนั้นดาวเจริญการเงินมาทับตัวแบบนี้นั่นก็หมายความถึงสภาพคล่องในเรื่องของการเงิน ในเดือนพฤษภาคมการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมีนจะคล่องตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคุณเองก็จะมีความรู้สึกแฮปปี้แล้วก็สบายใจกับมัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็อาจจะมีเรื่องต้องใช้จ่ายออกไปเหมือนกันซึ่งเหตุปัจจัยก็จะมาจากบุคคลในครอบครัวที่ทำให้คุณเองนั้นต้องใช้จ่ายเช่น เป็นไฟบังคับไฟจำเป็นเขาอาจจะมาขอหยิบขอยืมหรือญาติพี่น้องอาจจะมาขอหยิบขอยืมทำให้คุณต้องใช้จ่ายออกไปก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักแล้วนั้นดาวเจ้าเรือนคู่ครองโคจรไปอยู่กับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำก็จริง แต่ดาวพุธเจ้าเรือนคู่ครองก็ไปอยู่กับราหูด้วยอยู่กับมฤตยูด้วย คุณจะมีความรู้สึกหงุดหงิดกับการทำตัวลึกๆลับๆของแฟนของคู่ของคุณ หรือบางครั้งเหมือนกับมันมีอะไรปกปิดอะไรเราบางอย่างทำให้เราเองมีความไม่สบายใจและจุกจิกใจอะไรประมาณนั้น อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีมีนนะครับผมจะบอกให้ฟังแบบนี้สำหรับคนที่ยังโสดนะ มีโอกาสมากๆที่จะไปเจอคู่จากโลกออนไลน์หรือว่าโลกโซเชียลแต่เป็นการเจอกันอยู่บนบรรทัดฐานที่มันเหมือนกับมันมีอะไรปกปิดกันเยอะแยะพอสมควร นะครับเหมือนกับว่าเอ๊ะเขามีอะไรปกปิดเราหรือเปล่าหรือเขาคบใครอีกคนหนึ่งหรือเปล่าถึงมาคบเราเราอยู่ในสถานะไหนกันแน่ชาวมีนจะมีความรู้สึกแบบนี้แหละครับในช่วงเดือนพฤษภาคม
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี